รียกที่เพิ่งตั้งขึ้นในสมัยนี้ใดก็ตามค่ะครูบาอาจารย์ท่านก็นั้นสิ่งหนึ่งค่ะที่เราสามารถแกะรอยและ สวัสดีค่ะ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนานะคะที่สำคัญนะดีมีการทิ้งลิงก์นะคะเป็นช่องทางการติดตามเพิ่มเติมเอาไว้ให้ทุกคนที่ด้านล่างนี้แล้วนะ และอย่างที่เห็นค่ะในช่วงระยะเวลา1อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคอนเทนต์หรือว่าคลิปที่ดีลงนั้นเกี่ยวข้องกับการค้าอย่างชัดเจน ทีนี้ค่ะในช่วงตอนท้ายของคลิปเนาะทุกคนน่าจะเห็นรูปยันนี้แล้ว แต่ทั้งนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อเรียกนะคะจากตำรับตำราสายใดก็ตามค่ะครูบาอาจารย์ท่านก็ชี้ไปในทางการเป็นเศรษฐีทั้งหมดรูปยันนี้โดดเด่นในเรื่องของการค้าดังนั้นแสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับเงินตราแต่อย่างที่ทุกคนทราบกันแล้วค่ะว่าผ้ายันต์ล้านนาเนี่ยมีอายุการสรรสร้างมายาวนานมากดังนั้นหากเราอยากรู้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับเงินตราและสิ่งที่ถือนะคืออะไรและสิ่งที่ถือเชื่อมโยงกับชื่อเรียกยังไงเราก็ต้องไปที่พิพิธภัณฑ์ธนารักษ์หรือพิพิธภัณฑ์เงินตราของล้านนาแต่โบราณพิพิธภัณฑ์ธนารักษ์ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยตั้งอยู่ใกล้กับวัดพันเตาเลยอย่างที่คนสังเกตนะว่าตึกอาคารเนี่ยสวยมากเป็นเอกลักษณ์ของช่วงยุคสมัยราวๆปี 2400 ตอนปลายมาจนถึงราวๆปี 2500 เลยและสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้เมื่อมาเที่ยวชมที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะนั่นก็คือทำให้ดีทราบว่าสิ่งที่พ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีท่านถืออยู่นั้นคือ สิ่งที่ใช้เป็นมาตรในการชั่งตวงวัดในสังคมการค้าแต่โบราณหรือที่เราเรียกกันว่าตราชั่งหรือตราชู ค้าขายย่อมต้องมีการชั่งตวงวัดใช่ไหมแต่ในสมัยก่อนเรายังไม่ได้ใช้มาตรในการชั่งตวงวัดเหมือนอย่างที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันสมัยก่อนเนี่ยท่านถึงต้องใช้ตัวตราชั่งหรือตราชูเป็นมาตรในการวัดหรือชั่งน้ำหนักในการค้าดังนั้นสิ่งหนึ่งค่ะที่เราสามารถแกะรอยและทำความเข้าใจยันนี้ได้อย่างแรกคืออ๋อสิ่งที่ท่านถืออยู่นั้นคือยอยหรือว่าตราชั่งตราชูที่พ่อค้าแม่ขายในสมัยโบราณท่านต้องมีติดตัวหรือมีคู่กับกิจการแล้วทีนี้ค่ะนามของการเรียกว่าเศรษฐีเนี่ยเกิดขึ้นมาในยุคไหนหรือว่าเป็นชื่อเรียกที่เพิ่งตั้งขึ้นในสมัยนี้หรือว่าเป็นชื่อขนานนามเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราอยู่ในยุคของการเป็นระบบศักดินาไม่ใช่เหรอ ถูกต้องค่ะในสมัยโบราณค่ะหรือเอาง่ายๆตั้งแต่ยุคราว100กว่าปีขึ้นไปเนี่ยเราอยู่ในระบบของศักดินานั่นคือจะต้องมีเจ้าขุนมูลนายมีไพร่และมีทาสโดยไพร่และทาสเนี่ยต้องสังกัดกับมูลนายท่านใดท่านหนึ่งแต่ทีนี้ค่ะในสังคมล้านนาแต่โบราณเนี่ยเกิดชนชั้นหรือว่าเกิดกลุ่มชนพิเศษขึ้นหนึ่งกลุ่มเรียกว่าอยู่ในสถานะของการเป็นไพร่ผู้มั่งมีในตำนานพื้นเมืองเชียงใหม่โดยมีการกล่าวว่าท่านผู้นี้เนี่ยเป็นชนชั้นหรือกลุ่มที่เรียกว่ากระดุมพีกะและท่านผู้นี้นั้นเป็นมิตรสหายกับพระยาคำฟูโดยมีชื่อเรียกที่ปรากฏอยู่ในเอกสารโบราณหรือว่าปรากฏอยู่ในความรู้ที่เกี่ยวเนื่องกับล้านนาแต่โบราณเนี่ยในหลายชื่อไม่ว่าจะเป็นกระดุมพีกะสกวยหรือเศรษฐีหรือสิ่งที่เราเรียกและขนานนามต่อมาว่าท่านคือคหบดีนั่นก็หมายถึงว่าท่านเนี่ยเฟื่องฟูหรือร่ำรวยจากการทำการค้าเมื่อเรารู้แล้วว่าอ๋อสิ่งที่รูปยันท่านถือน่ะมีความหมายสื่อถึงการค้าขายและชื่อเรียกของยันนั้นก็มีความหมายเชื่อมโยงกับสิ่งที่ท่านถืออีกทีและที่สำคัญค่ะก็ทำให้ทุกคนเนี่ยทราบแล้วว่าอ๋อในสมัยก่อนน่ะในยุคจารีตหรือว่ายุคทองหรือในยุคโบราณต่างๆเรารู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ในระบบศักดินาแต่ทว่าค่ะล้านนาแต่โบราณนั้นก็มีกลุ่มชนชั้นพิเศษเกิดขึ้นถือได้ว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะว่าสิ่งที่ปรากฏรูปยันนั้นล้วนมีความหมายไม่ว่าจะเป็นความหมายโดยตรงความหมายโดยอ้อมหรือว่าความหมายที่ซ้อนกันอยู่หลาย layer หรือว่าหลายชั้นก็ตามและอย่างที่คนสังเกตแล้วว่าเรารู้แล้วว่าคำว่าพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีนั่นก็หมายถึงว่าท่านรวยรวยมากด้วยรวยจากการค้ารวยถึงขนาดที่ว่าสามารถที่จะจ้างให้ไพร่หรือจ้างให้ทาสอื่นๆนั้นไปใช้แรงงานแทนตนได้คือความหมายของรูปยันอย่างชัดเจนดังนั้นค่ะหากเราพิจารณาดีๆเนี่ยเราก็จะพอเห็นเขาลางเมื่อจะมีการทำกิจกรรมหรือกิจการใหม่ๆต่างๆเนี่ยก็มักจะเชิญผู้ที่สำเร็จในสาขาหรือเรื่องราวนั้นๆเนี่ยมาอำนวยอวยพรให้อาทิเช่นหากจะมีการแต่งงานเนี่ยก็จะมีการเชิญพ่อแม่ปู่ย่าตายายผู้ที่ครองรักครองคู่กันมายาวนานเนี่ยมาอำนวยอวยพรให้กับคู่แต่งงานใหม่สิ่งนี้ก็อาจจะเปรียบได้ว่าฉันใดฉันนั้นกับเรื่องราวที่ปรากฏอยู่ในรูปยันพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีหรือปรากฏอยู่ในรูปยันของนางแก้วถือยอยคำว่าท่านอาจจะเป็นลักษณะของบุคลาธิสถานที่คนในสมัยโบราณนะคะท่านนำมาเหมือนเป็นไอดอลหรือว่ามาเป็นไอคอนของผู้ที่ประสบความสำเร็จในเรื่องราวเหล่านี้สามารถที่จะอำนวยอวยพรให้กับผู้ที่จะทำการค้าการขายเนี่ยให้ประสบความสำเร็จหรือว่าให้ร่ำรวยเงินทองเฉกเช่นเดียวกับท่านก็เป็นได้ และอย่างที่ดีบอกตลอดมาทุกคลิปค่ะว่าจริงๆแล้วค่ะการสรรสร้างเครื่องรางหรือว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในผ้ายันต์ล้านนาโบราณนั้นไม่ได้ถูก create หรือว่าสรรสร้างขึ้นมาจากองค์ความรู้เดียวหรือศาสตร์เดียวค่ะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นผลผลิตที่ผ่านกาลเวลาเนาะดังนั้นค่ะก็จะมีองค์ความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสตร์และเรื่องของศิลป์นั้นคละเคล้า อยู่ร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นมายาวนานมากมาย หากเราเนี่ยค่อยๆพิจารณาโดยการค่อยๆแกะทีละจุดออกดูเนี่ยเราจะยิ่งรู้สึกเลยว่าโอ้โหเขามีองค์ความรู้ที่สำคัญเนี่ยซ้อนสอดแทรกเอาไว้อยู่ในนี้เต็มไปหมดเลย ดังนั้นไม่ว่าคุณจะชื่นชอบในเรื่องของศาสตร์หรือว่าชื่นชอบในเรื่องของศิลปะก็ตามดีเชื่อว่าหากได้เข้ามารู้จักเข้ามาเรียนรู้แล้วก็คุณจะต้องหลงรักอย่างที่ดีก็หลงรักอย่างไม่มีวันถอนตัวเพราะเครื่องรางล้านนามีมนต์เสน่ห์อย่างที่ไม่มีวันเสื่อมคลายวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ